อ้าวคุณ มานี่ เงินก็ไม่ได้จ่ายทำแบบนี้ได้ไง
อ้าวแล้วไหนบอกว่าตาบอดไงทำไมเดินตรงได้ล่ะ
ก็คนมันตกใจนี่ ฉันก็เดินมาอย่างนี้แหละเอามา ลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่จ้า เลขเด็ดเลยนะจ๊ะ เอาพี่ชาย ดูก่อนจ้าซื้อแล้วรวยนะจ๊ะ
ว่าไงครับ ซื้อแล้วรวยจริงหรือเปล่าแม่ค้า
จริงสิจ๊ะ พูดแล้วอย่าหาว่าคุย งวดที่แล้วนะ มีคนมาซื้อกับแม่ค้า เขาถูกไปรางวัลที่สองน่ะสามใบนะคุณ
อุ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ยจัดให้ผมสักใบหนึ่งได้ไหมครับ
จริง นี่จ้ะสวยมากจ้าเลขนี้
เลขสวยจริงครับแม่ค้า
จ้า
แป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับเงิน
จ้าเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ
ได้ครับ
นี่จ้าเงินทอน
อ๋อครับผม
จ้า ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
ครับ
ลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่ เลขดีเลขเด็ดเลยนะจ๊ะ มาดูก่อนได้จ้า มีเลขอะไรในใจบอกแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ เชิญมาดูก่อนจ้า ดูก่อนจ้า
หุยมีแต่เลขเด็ดทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่นี่ห้าเก้าห้าเก้านี่ออกบ่อย โห ศูนย์เก้าก็เลขสวยแปดแปดก็เลขสวย เอ๊ะเต่างอยเลขเต่างอยอะไรนะห้าเก้าห้าเก้าค่ะ
ห้าเก้า นี่เก้าห้าก็มีนะจ๊ะ เอาไปสองใบสิ
เก้าห้าเหรอคะ
ใช่จ้ะ
แต่ว่ามีอยู่แค่ร้อยเดียวอ่ะงั้นเอาเลขเด็ดของส่วนตัวไปเลยค่ะเอาห้าเก้าก็แล้วกันค่ะ
อ๋อ อ๋อจ้ะ อ๋อได้จ้ะ นี่จ้ะดึงได้ดึงเองได้เลยนะจ๊ะ
ห้าเก้านะคะ นี่นี่ค่ะ
แปดสิบบาทจ้า ตะครู่นะจ๊ะ
ค่ะ
ทอนยี่สิบบาทจ้า
ค่ะ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
สา ธุ ห้าห้าเจ็ดสามห้าเก้าหุยเลขสวยมาก
ลอตเตอรี่จ้า เลขเบิ้ลเลขตองแม่ค้ามีทุกเลขเลยนะจ๊ะ มาดูก่อนจ้า วันนี้ทำไมคนน้อยมากเลยเนี่ย ขายแบบนี้มาสามสี่วันละ สงสัยต้องเปลี่ยนแผน เปลี่ยนทำเล เฮ้ย กลับบ้านดีกว่า พร้อมพร้อม คนพร้อม ลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่จ้า ช่วยเหลือผู้พิการทางสายตานะจ๊ะ ลอตเตอรี่จ้า มันกำลังมาแล้ว ทำเลดีนะตรงเนี้ย ลอตเตอรี่ไหมจ้า ลอตเตอรี่จ้า
ซื้อลอตเตอรี่สิบใบครับ
สิบใบเหรอจ๊ะ
เอาเลือกก่อนครับ
เลือกเลยจ้า หยิบได้เลยจ้า
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ใบละหนึ่งร้อยสิบใบก็หนึ่งพันบาทจ้า
หนึ่งพันบาท
เออ
ไม่ต้องทอน
จ้าขอบคุณมากนะจ๊ะ
ครับ
โชคดีจ้า ใช้วิธีนี้แค่แป๊บเดียวเอง ขายได้ตั้งหลายใบ แล้วไม่มีใครว่าเราขายแพงด้วยนะ
สามร้อย
สามร้อยบาท ขอบคุณมากจ้า ลอตเตอรี่จ้า
โอ้ยลอตเตอรี่เหรอโอ
ลอตเตอรี่ จ้าดูก่อนจ้า
้
ชอบเลขไหนเลือกเลยจ้า
โหวันก่อนได้แค่ใบเดียววันนี้ต้องมาจัดสักสองใบละ เอาสองเก้าก็เก้าศูนย์ ได้มาสองใบ หาใบได้หนึ่งร้อยเลยเหรอ วันก่อนซื้อแค่แปดสิบเองนี่ค่ะ เออเดี๋ยวก่อนนะคะ หน้าแม่ค้านี่คุ้นๆนะคะเนี่ย เอ๊ะวันก่อนวันก่อน ไปวัดนู้น ก็แม่ค้าคนนี้นี่คะ
วัดไหนเหรอคะ แม่ค้าขายอยู่ที่วัดนี้วัดเดียวจ้า
ฉันจำได้นะ หน้าแม่ค้าเนี่ย ใช่เลยแหละบล็อกนี้เลย อีกอย่างหนึ่งนะ เนี่ย แผงก็แผงสีเดียวกันสีเหลืองแล้วก็ขอบเขียว ใช่แม่ค้าแล้วแหละ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ราคายังแปดสิบบาทอยู่เลย แล้วก็แม่ค้าก็ไม่ได้ตาบอดด้วย
จ่ายเงินมาค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ เอาหวยไปแล้วเนี่ย
ไม่ผิดจริงๆแม่ค้าก็นี่ไง
เอาทำไมทำแบบนี้อ่ะคุณ เอาแว่นตาฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฮะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันตาบอด ทำไมแกล้งกันอย่างนี้ล่ะ จ่ายเงินฉันมาเลยนะ เงินก็ไม่จ่าย หวยก็เอาไปแล้ว เอามาสิเงินน่ะ
นี่ คืนแล้วนะ
อ้าวคุณ มานี่ เงินก็ไม่ได้จ่าย ทำแบบนี้ได้ยังไง
เอ้าแล้วไหนบอกว่าตาบอดไงทำไมเดินตรงได้ล่ะ
ก็คนมันตกใจนี่ ฉันก็เดินมาอย่างนี้แหละ เอามา ไม่เอาเงินก็เอาหวยมา
ถ้าอยากได้นะ ฉันก็ขอดูบัตรคนพิการหน่อยสิ
ไม่ได้เอามาหรอก
ถ้างั้นน่ะ ฉันก็ขอเลขสิบสามหลักแล้วกัน ฉันจะมาเช็คในอินเทอร์เน็ต
ไม่ได้หรอก ฉันให้คุณไม่ได้หรอก
ทำไมถึงจะไม่ได้ล่ะ ก็แค่เลขสิบสามหลักเอง
เอาก็ไม่ได้จริงๆไงคุณ ทำไมคุณเซ้าซี้อย่างนี้เนี่ย
ถ้างั้นคุณก็กดให้ฉันเลยอะ
ไม่เอา ฉันบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้สิ
ทำไมถึงไม่ได้อะถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงอะคุณก็ต้องให้ฉันได้สิ
ฉันให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า ฉันไม่ได้ตาบอดแบบที่คุณพูด คุณน่ะเข้าใจถูกแล้วค่ะ
นั่นไงฉันว่าละ ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าฉันคิดว่าการที่ฉันทำแบบเนี้ยฉันจะขายดีกว่าตอนที่ฉันเป็นคนปกติไงล่ะคุณ
ไม่ได้สิคุณ การที่คุณทำแบบเนี้ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของคนพิการเสียหายรู้ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณขายเกินราคาแบบเนี้ย มันไม่ถูกต้องค่ะ ถ้าอย่างนั้นรอบนี้ฉันขอไม่อุดหนุนคุณแล้วกันค่ะ
อืมขอโทษคุณด้วยนะคะ
ค่ะ
ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก
ดีแล้วค่ะที่คุณคิดได้ คราวหน้าคราวหลังคุณก็อย่าขายเกินราคาอีกนะคะ คุณก็ต้องไปแก้ไขราคาให้ถูกต้องนะคะ ตามที่รัฐบาลกำหนดเลยค่ะ
แน่นอน ได้ค่ะคุณ ขอโทษอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
สามสองหนึ่ง
ทำไมคุณต้องคิดแบบนี้ด้วยล่ะ คุณรู้ไหมว่าการที่คุณทำแบบนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของคน คนพิการอีกแล้วติดอีกแล้ว ทำให้ภาพมันทำให้ภาพลักษณ์ของคนพิการมันเสียหายรู้ไหมคะ ไม่ได้ ถ้างั้นฉันก็ขอเลขสิบสามหลักละกัน เดี๋ยวฉันจะเช็คในอินเทอร์เน็ตเอา
ไม่ได้หรอกคุณเลขสิบสามหลักอะ่ะมันเป็นของส่วนตัวทั้งนั้นนะ
ติด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะน้องน้ำ
เอาไป เอามา
ค่ะ
เอามามาเอามามา
สามสองหนึ่งถ้างั้นน่ะฉันก็ขอเลข <laughs> ติดจริง
ติดไปติดมา
อ่ะสามสองหนึ่งถ้างั้นน่ะฉันก็ขอเลขสิบสามหลักละกันฉันจะ <laughs> แต่ฉันจำได้นะว่าต้องเป็นคุณน่ะ แต่ว่าวันก่อนคุณยังขายใบแค่แปดสิบเองนี่วันนี้ขึ้นมาเป็นใบละร้อยเลยเหรอ
คุณน่าจะจำผิดแล้วจ้า